ครับพามาดูตู้เสียงกลางนะครับ สไลด์ข้าง ของรถแห่อรัญญาครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆหมาดๆนะครับ การเข้าการออกด้วยระบบ แอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะครับ ควบคุมด้วย รีโมทก็ได้หรือว่าแอปพลิเคชันโทรศัพท์ก็ได้นะครับผม มาดูตอนเข้าครับ นี่นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนออกมาก็ ดูตอนออกนะครับ นี่คือตอนออก กดเบาก็ออกเบานะครับ กดแรงก็ออกแรง เรียบร้อยครับ